สวัสดียามเช้าขณะนี้เวลาประมาณ หกโมง นิดๆนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศของหน้าห้องยามเช้าครับ ห้องพักครับผม วันนี้เป็น โอกาสอันดีครับที่จะได้เดินทาง กลับบ้านนอกครับผม เพื่อที่จะไป เกี่ยวข้าวนะครับ หรือว่าดูดข้าวครับ ใช้รถใช้รถดูดนะครับผม ก็มาดูสิ่งของที่ผมจะนำ กลับไปด้วยนะครับผม ก็คือนี่ครับผม ต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่ผมได้เพาะและสะสมไว้นะครับผม มีหลากหลายอย่างครับ ที่อยู่หลังห้องนะครับผม ส่วนตัว อันสีแดงๆเนี่ยก็คือโครงโครงเกี่ยวข้าวนะครับผม โครงเกี่ยวข้าว ผมสั่งจาก Lazada มาครับ สามร้อยกว่าบาท จะไปทดลอง ตัดข้าวดูนะครับ เขาบอกว่า ใช้งานได้ดีและ ทำงานได้เร็วนะครับผม นี่คือต้นไม้หลากหลายอย่างนะครับ บรรจุลงในกล่องครับผม ในกล่องของโครงเกี่ยวข้าวนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มีหลากหลายอย่างเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านนะครับผม ว่ามีต้นอะไรบ้าง แล้วก็พระเอกของเรานะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมได้ทำไปแล้วครับ นี่คือ เข้มข้นแล้วนะครับผม นี่เป็นหัวเชื้อนะครับ ท่านใดที่ยัง ไม่รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงครับ กลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เหมือนกลิ่น กลิ่นโคลนสาบควายนะครับ กลิ่นเน่าๆเหม็นๆนะครับ เน่าๆ เหมือนน้ำเน่าเนี่ยแหละครับ ไข่เน่าอะไรเนี่ยครับผม เนี่ย มันกลิ่นเดียวกันกับน้ำเน่าครับ คือตัวนี้จุลินทรีย์ตัวนี้ก็คือ ทำหน้าที่บำบัดน้ำเสียนั่นเองนะครับผม คุณประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ เราจะเอาไปแช่เมล็ดพันธุ์หรือว่า ทำเป็นน้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับผม ตัวนี้สุดยอดครับ สรรพคุณครับ จุลินทรีย์ก็มีหลากหลายชนิดครับ ตัวนี้ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ มีคุณประโยชน์ หลากหลายอีกตัวหนึ่งครับ และที่ผลพลอยได้อย่าง ของโครงการคนละครึ่งครับผม นี่ครับ จะนำกลับบ้านไปด้วยนะครับผม ซื้อสะสมไว้ครับ ก็หิ้วขึ้นรถทัวร์นะครับ ยามเย็นนี้ครับผม ก็สายๆเราไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะจองตั๋วกลับเย็นนี้ได้หรือไม่ครับ เพราะว่ายังไม่ได้จองตั๋วครับ พ่อเพิ่งโทรมาเมื่อวานเย็นนะครับผม ก็กลับไปดูดข้าวครับ ซึ่งผมทำนาเองนะครับ ปีนี้ก็ ไปดูการเก็บเกี่ยว ด้วยตนเองครับผม ผลจะเป็นอย่างไรก็ ไปติดตามกันที่บ้านนอกกันอีกทีครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ต่อช่องสวนป่าเชิงดอยกันอีกครั้งครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ